ว่าไงนะ วันนี้นะครับผมมาดูหมอลำประถมบันเทิงศิลป์กันที่ตลาดเทิดไทยตาลคู่ หมอลำมาลงโคราชหมอลำปฐมมาลงโคราชเทือแรกนะครับผมมื้อนี้หมอลำปฐมบันเทิงศิลป์มาม่วนกันหลายๆด้วยครับผมหมอลำเล่นฮอดเล่นฮอดเล่นฮอดเดิร์กอยู่นะครับผมที่แบบว่ามาเล่นอยู่ที่ตลาดเทิดไทยนะครับผมมาเบิ่งกันหลายๆด้วยครับผมพี่น้องชาวโคราชทุกคนนะครับ มาม่วนกันมาสนุกกันหลาย ๆ ครับผม
ทำไมทำไมถึงชอบดูหมอลำ
อ๋อเป็นอย่างคือมักเบิ่งหมอลำมันบ่มักฟ้อนไหมมักฟ้อนมักเต้นมักมักความสนุกครับผมมักความสนุกมักฟ้อนมักเต้นก็เลยก็เลยมาเบิ่งหมอลำนะครับผมเพราะว่ามีแต่ความสุขความสนุกมีแต่รอยยิ้มมีแต่เสียงหัวเราะมีแต่ดนตรีเพลินเพลินเฮฮามาพบปะพี่น้องที่หลากหลายคนนะครับผมต่างคนต่างมาหาความสุขอยู่ที่หนาหมอลำหนาเวทีปฐมครับมื้อนี้